Passion for better.
สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะกับ Passion for Better Podcast ค่ะสำหรับ episode นี้ก็จะอยู่กันกับโอปอแล้วก็พี่แม็กกันเหมือนเดิมนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
โอเคค่ะ ใน episode นี้เนี่ยอยากจะชวนทุกคนมาคุยเกี่ยวกับเรื่องใกล้ๆตัวของเรานะคะ เกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยแล้วก็การใช้ชีวิตในปัจจุบันของเรา
อืม
ซึ่งถ้าสังเกตเราคิดว่าน่าจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงกันไปบ้างในช่วงที่ผ่านมาเนาะ
ใช่จริงๆอาจจะย้อนไปตั้งแต่ในช่วงโควิดที่ผ่านมาเลยนะครับสำหรับเราเองเนี่ยก็เรื่องเล็กๆใกล้ตัวที่มีการปรับเปลี่ยนไปเลยก็คือการจ่ายเงินด้วย QR code
อ่า
นะครับเข้าตลาดนัดเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆเนี่ยตอนนี้จ่ายเงินด้วย QR code หมดเลย
อืม
นะครับซึ่งนอกจากทำให้เราแบบสะดวกสบายนะครับและที่สำคัญเลยก็คือปลอดภัยด้วยเพราะว่าในช่วงโควิดเราไม่อยากสัมผัสอะไรให้มันแบบ มีโอกาสติดเชื้อเนาะ
อืม
ครับ
ใช่ใช่ใช่ก็ถือว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่มาช่วยในการใช้ชีวิตของเราอย่างมากเลยทีเดียวเนาะ
อืม
อย่างเราเองเหมือนกันค่ะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็เริ่มมีนิสัยใหม่ๆขึ้นมาก็คือการเปิดปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าผ่านแอปพลิเคชันแล้วค่ะก็คือ
นี่คืออยู่คอนโดใช่ไหม
ใช่ใช่คือ
คอนโดกี่ตารางเมตรนะ
<laughs> เล็กมาก ซึ่งสามารถเดินไปปิดอะไรได้แบบง่ายและสะดวกมากเลย
<laughs>
แต่ว่าก็เลือกที่จะเปิดแอปขึ้นมาแล้วก็สั่งการผ่านทางแอปพลิเคชันเนาะซึ่งจริงๆเราคิดว่าหลายๆคนน่าจะเป็นเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าวิถีชีวิตที่มีดิจิตอลแบบเนี้ยเข้ามาอยู่ในชีวิตเรามันค่อนข้างคุ้นเคยกันมากขึ้นแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ครับผมอันนี้ก็เป็นสิ่งแบบเล็กๆใกล้ตัวเนาะที่มีการปรับเปลี่ยนในช่วงที่ผ่านมาซึ่งเราคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับก็น่าจะมีการปรับเปลี่ยนไปเหมือนกัน
ซึ่งพอแบบอย่างพวกเราเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนกันไปอะค่ะในอีกมุมนึงก็ถือว่าเป็นความท้าทายของแบรนด์หรือธุรกิจต่างๆเลยเหมือนกันเนาะที่จะต้องตามให้ทันรู้ให้รอบแล้วก็ใส่ใจผู้บริโภคให้มากๆเลยว่าณปัจจุบันเนี่ยมีพฤติกรรมแบบไหนอยู่ค่ะก็ถือว่าเป็นความท้าทายมากๆเลยในยุคนี้เนาะ
อืม อ่า ครับ
ซึ่งเราคิดว่าในแต่ละวงการเนี่ยก็จะมีความท้าทายที่แตกต่างกันไปค่ะแต่ถ้าเกิดมองกลับมาในมุมของธุรกิจเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยแล้วเนี่ยจะมีความท้าทายอะไรบ้างที่เกิดขึ้นจากพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปเราเลยอยากจะชวนมาฟังมุมมองนะคะของพี่นิธิภัทรโชคกรรมการผู้จัดการใหญ่ธุรกิจซีเมนต์ผลิตภัณฑ์ก่อสร้างของ SCG นะคะว่าจะมีมุมมองเกี่ยวกับความท้าทายในวงการที่อยู่อาศัยยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวไปลองฟังกันดูค่ะ
ก็ต้องบอกว่าพฤติกรรมเปลี่ยนไปเยอะมากนะฮะเรา 2-3 ปีมาแล้วนะครับเราเจอ ว่าพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยมาใช้ช่องทางออนไลน์มากขึ้นอันนี้เห็นชัดเจนนะครับการที่ เราทำ research นะครับอันนี้จริงๆย้อนไปหลายปีเหมือนกันนะฮะทำ research สัก 3-4 ปีมาแล้วเนี่ยนะครับก็เห็นว่าคนหนึ่งเนี่ย ก่อนที่จะ ซื้อสินค้าวัสดุก่อสร้างเราเนี่ย ไปร้าน หลายทีและเข้าไป เช็คข้อมูลในมือถือเนี่ยหลายทีโดยเฉพาะคนที่เป็นในเมืองนะฮะในเมืองเนี่ย
อืม ค่ะ
โดยคร่าวๆรวมไปร้านด้วยเช็คในนี้ด้วยเนี่ยประมาณสัก10หน
โอ้โหกว่าจะตัดสินใจซื้อ
ใช่
ค่ะ
เพราะว่าบ้านไม่ใช่อะไรที่ลงทุนน้อยการปรับปรุงบ้านการซ่อมแซมบ้านหรือการสร้างบ้านใหม่เนี่ยมันลงทุนเยอะเพราะฉะนั้นเขาหาข้อมูลก่อนเยอะมากอันนี้เป็นสิ่งที่เราพบมาแล้ว
อือฮึ ค่ะ
3-4 ปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นในช่วงปีประมาณ 18เนี่ยเราทำ transformation ค่อนข้างเยอะจริงๆก็ไม่ใช่เฉพาะเรื่อง digital transformation
ค่ะ
แต่เราเห็นวงการก่อสร้างเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับผมยกตัวอย่างนะครับคือพวกเราก็ทราบว่าการก่อสร้างเนี่ยก็ต้อง ขนวัสดุก่อสร้างมาสร้างที่หน้างานใช้เวลานานมากใช้การควบคุมงานการอะไรต่างๆนานมากเนี่ยแต่ว่าการก่อสร้างเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเป็นการที่ว่าเอาของสำเร็จรูปมามากขึ้น
ค่ะ
มาใช้ในการก่อสร้างมากขึ้นเพื่อให้เวลาหน้างานเนี่ย ลดน้อยที่สุดการ
อืม
ทำงานประเภทที่เป็นงานเปียกหรืองานที่ต้องมาตัดมาก่อปูนก่ออิฐอะไรพวกนี้นะครับมันจะ ลดลงไปเอาสำเร็จรูปมาตั้ง
ค่ะ
แล้วก็ เวลาก่อสร้างรวดเร็วและเวลาที่จะเกิดเรียกว่าความยุ่งยากกับเจ้าของบ้านหรือความยุ่งยากกับ
ค่ะ
ทางเจ้าของโครงการเนี่ย
อืม
มันจะน้อยลงมากอันนี้เป็นเทรนด์ที่เราเห็นชัด
ค่ะ อือฮึ
นะครับส่วนเจ้าของบ้านเนี่ยก็มีเทรนด์อีกอันหนึ่งที่เป็น pain point ที่เห็นชัดในหลายปีที่ผ่านมา
ค่ะ
ก็คือเจ้าของบ้านเนี่ย ไม่มีเวลา
อืม
จะหาช่างที่ไว้วางใจ ก็ยาก
ค่ะ
นะครับก็มีหลายรายก็อาจจะเรียกว่า งานไม่เสร็จ
อืม
ช่างทำงานไม่เสร็จบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วก็ ต้องไปหาช่างใหม่มาหลายรอบอันนี้ก็มีปัญหามากเพราะฉะนั้นเนี่ยเทรนด์อีกเห็นที่อย่างหนึ่งคือเจ้าของบ้านมีความต้องการสิ่งที่ สำเร็จรูปมากขึ้นสิ่งที่ง่ายมากขึ้นผมยกตัวอย่างเหมือนกับเวลาเรากินอาหารนะฮะตอนนี้นะฮะพวกเราก็บางคนก็
อือฮึ
ทำอาหารกินเอง
ค่ะ
บางคนถ้าเวลาน้อยลงหน่อยก็เอาสิ่งที่เรียกว่า ready to cook ก็จัดมาให้แล้วหั่นมาอะไรมาเรียบร้อยแล้วใส่ห่อมาแล้วเปิดปุ๊บผัดเลย
อืม ค่ะ อะฮะ
อันนี้ก็มาอีกระดับหนึ่งแต่ว่าตอนหลังๆเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็มา ready to eat
อืม
นะฮะอย่างผมเนี่ย เรียกว่า ready to eat ซะส่วนใหญ่นะฮะ
ค่ะพร้อมทานเลยไม่ต้องคุกแล้ว
พร้อมทานเลยมาคุกมาอะไรนี่คงไม่ทันละเพราะฉะนั้นการก่อสร้างก็เหมือนกันทำไงถึงจะเป็น
<chuckles> ค่ะ
ready to eat สำหรับการก่อสร้าง
อืม
ก็คืองานที่เป็น service solution จะเป็นความสำคัญมากขึ้น
ค่ะ
โอเคครับ หลังจากที่ฟังพี่นิธิไปนะครับ จะสังเกตว่าเรื่องของความสะดวกสบาย เรื่องของความ ready to use ready to eat เนี่ย มันเป็นสิ่งที่เป็นพื้นฐานของความต้องการในชีวิตประจำวันของพวกเราไปซะแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เองครับถ้าแบรนด์ต่างๆ ธุรกิจต่างๆ สามารถนำไปต่อยอดได้เนี่ยก็จะเป็นโอกาสที่ดีเลยของการทำธุรกิจนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญครับก็คือเรื่องของเทรนด์ในแต่ละปีเนาะเพราะว่ามันจะมี factor ต่างๆ เข้ามาเกี่ยวข้องนอกจาก insight ของผู้บริโภคแล้วเนี่ยมันจะมีเทรนด์ต่างๆที่เกิดขึ้นด้วย ถ้าธุรกิจนะครับสามารถจับเทรนด์มาประกอบกับ insight แล้วต่อยอดเป็น solution ต่างๆ ได้เนี่ยก็จะเป็นโอกาสทองธุรกิจเลย จะมีเทรนด์อะไรที่เป็นประโยชน์กับวงการที่อยู่อาศัยบ้างนะครับ เดี๋ยวลองไปฟังกันต่อจากพี่นิธิได้เลยครับ
จริงๆต้องเรียนว่าเทรนด์ มีทั้ง เหมือนเทรนด์เดิมที่เรามองไว้กับมีทั้งเปลี่ยนแปลงใหม่นะฮะต้องบอกว่าโควิดเนี่ย
อืม ค่ะ
เป็นการเร่งหลาย ๆ เรื่องนะฮะอันนี้พวกเราก็ได้ยินได้ฟังบ่อย ๆ นะโควิดมาเนี่ยนะครับ digital transformation ถูก เร่งเร็วมากเลยที่บอกว่าโอ้ผมจะใช้ดีไม่ได้ใช้ดีเนี่ยมันต้องถูกบังคับให้ใช้แล้วตอนนี้ผมคิดว่าพวกเรา ทั้ง Zoom ทั้ง Microsoft Teams ทั้งอะไรต่างๆเนี่ยเยอะมากนะฮะ
ค่ะ
มันถูกบังคับให้ทำอ่ะมันก็เร่งเทรนด์เหล่านี้มา
อืม
เรื่อง เทรนด์อีกอันหนึ่งที่มาหลังโควิดก็คือเทรนด์ในเรื่อง คนไป work from home เยอะ work from home เนี่ยเทรนด์ก็คือ ต้อง เรียกว่าปรับปรุงบ้านให้เหมาะกับการทำงานมากขึ้น เช่นบ้านแต่ก่อนอยู่กลางวันร้อนก็ต้องทำให้บ้านเย็น
อืม
บ้านที่ ใช้พลังงานเยอะ เพราะว่าเราต้องอยู่กันเปิดแอร์เปิดอะไรกัน ก็ ต้องประหยัดค่าไฟมากขึ้นนะฮะ พวกสิ่งเหล่านี้เนี่ยที่มันมาเนี่ยมันก็ทำให้เกิด เรียกว่าต้องมีการปรับปรุงบ้านก่อสร้างบ้านแม้กระทั่งบ้านใหม่ตอนนี้เชื่อไหมครับ บ้านใหม่ที่ขายดีเนี่ยเป็นบ้านที่หลายห้องนอนนะฮะ
อืม
แต่ก่อนเนี่ยอาจจะ2ห้องนอนหรืออย่างมาก3ตอนนี้ อย่างน้อยต้อง3 หรือ4ห้องนอนที่ขายดีไปทำอะไรครับ
ค่ะ อือฮึ
ไว้ ห้องนอนพ่อแม่ห้องนอนลูก ห้องทำงานพ่อ อันนี้ก็เป็นเทรนด์ที่คนปรับปรุงหรือต่อเติมบ้านเยอะขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
จาก work from home มาเนี่ย ไอ้งาน service solution ที่เราคิดไว้เนี่ยก็เติบโตเร็วมาก งานบางอย่างเนี่ยเราก็คิดไว้ค่อนข้าง long term นิดนึงนะ เช่นเรื่อง solar roof นี่ ตอนนี้มันก็เรียกว่าเริ่มคุ้มทุนแล้ว เพราะว่าเริ่มคุ้มทุนเร็วขึ้นแล้ว
อืม
เพราะว่า cost ในเรื่องโซล่ามันลงเยอะ แต่เราก็คิดว่ามันจะค่อยๆไปนะ
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ครับ พอโควิดมาปุ๊บเนี่ย solar roof ขึ้นเร็วมากเพราะคนต้องการประหยัดค่าไฟนะฮะ
อือฮึ
เพื่อที่จะให้ เขาสามารถทำงานได้อย่างสบายโดยไม่จ่ายค่าไฟแพง เพราะ return สูงมาก อย่างเงี้ยผมชี้ให้เห็นว่าเทรนด์มันเร่งเร็วขึ้นกว่าเดิมหลังจากที่นี่เรื่องโควิดมาเนี่ยในเรื่องที่บอกว่าการปรับปรุงบ้านเนี่ย
อะฮะ อืม
Service Solution เนี่ยคนตอนนี้คนต้องการเร็วนะครับ เพราะว่า เพราะอะไรเพราะว่าผมต้องทำงานทุกวัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้ผมมาปรับปรุงบ้านใช้เวลา 3 เดือน 6 เดือนเนี่ยไม่มีทาง
รอไม่ได้นะคะ
รอไม่ได้ Service Solution ที่รวดเร็วเนี่ยผมเอาไหม10 วันเสร็จ 20 วันเสร็จ 30 วันเสร็จก็
อืม ค่ะ
เอาคนก็ยินดีจ่าย เพื่อให้สามารถเอาบ้านไปทำงานได้มากขึ้น
ค่ะ
อันนี้ก็คือเทรนด์ที่มันเร่งขึ้น จากสถานการณ์โควิด
อือฮึ
อีกเทรนด์หนึ่งที่เห็นชัดเลยก็คือเทรนด์เรื่อง health and hygiene นะฮะแต่ก่อนเนี่ยนะครับพวกเราก็อาจจะคิดว่า
ค่ะ
health and hygiene เนี่ยมันก็ไกลตัว เราอยู่บ้านกับครอบครัว ทำไมจะต้อง มีก๊อกที่เป็น touchless
อื
โอเคตอนนี้
ม
Public เนี่ยเป็นอย่างนั้นหมด Public ก็คือเทรนด์มาแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นก๊อกที่โรงแรมที่ออฟฟิศหรือที่สถานที่สาธารณะเนี่ยตอนนี้เป็น touchless นะสุขภัณฑ์เป็น touchless เพราะว่ากลัวติดเชื้อกันนะฮะแต่ที่บ้านบางทีก็เอ๊ะทำไมที่บ้านก็ชัด touchless ตอนนี้ก็เริ่มนิยมนะฮะเพราะว่าทุกคนก็ออกไปนอกบ้าน
ค่ะมีความเสี่ยง
นอกบ้านแล้วที่บ้านก็อยู่กันเป็นครอบครัว
อืม
มีคุณพ่อคุณแม่มีอะไรเงี้ยซึ่ง very sensitive to COVID
ค่ะ
ใช่ไหมฮะงั้นมาถ้าเป็น touchless ก็จะปลอดภัยขึ้น อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ทำให้เทรนด์เรื่อง health and hygiene เนี่ย มารวดเร็วกว่าที่เราคิดไว้เยอะ
อืม
ค่ะหลังจากที่เราได้ฟังพี่ทีเล่าถึงเทรนด์ที่จะเกิดขึ้นในปีนี้นะคะในวงการที่อยู่อาศัยเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดๆเลยว่าเราจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่อง renovation มากขึ้นค่ะเพราะว่าการปรับปรุงบ้านให้เหมาะกับการทำงานการอยู่อาศัยเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่คนให้ความสำคัญอยู่ก็น่าจะมีหลายๆคนที่ยัง
อืม
work from home อยู่เนาะ
ใช่ใช่ครับแล้วก็อีกเทรนด์หนึ่งนะครับที่พี่ทีพูดถึงก็คือเรื่องของ healthy แล้วก็ hygiene เนี่ยเพราะว่าถึงแม้แบบเราจะเริ่มออกใช้ชีวิตนอกบ้านได้มากยิ่งขึ้นแล้วเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ต้องกลับมาที่บ้านเนาะมาเจอคุณพ่อคุณแม่มาเจอคุณตาคุณยายเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสติดเชื้อโรคได้ถ้าแบบบ้านของเราเนี่ยไม่สะอาดอย่างเพียงพอเนาะแล้วที่สำคัญคือในปีเนี้ยปี64เนี่ยประเทศไทยของเราก็เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วนะครับ
อืม อืม ค่ะ
มีผู้สูงอายุในประเทศกว่า 20% เลยทีเดียวนะครับเรื่องของ
อืม
well-being เรื่องของ hygiene เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ธุรกิจอะครับต้องให้ความสำคัญกับตรงนี้มากๆ
ใช่ค่ะ ซึ่งจากความท้าทายแล้วก็เทรนด์ที่เกิดขึ้นตรงนี้นะคะ ก็ทำให้คนที่อยู่ในวงการที่อยู่อาศัยเนี่ยจำเป็นจะต้องออกมาปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานวิธีคิดเพื่อพัฒนา
อืม
solution พัฒนานวัตกรรมให้สามารถตอบโจทย์ได้มากขึ้นนะคะ
อืม
ซึ่งก็จะเหมือนกับที่ SCG ที่เราพยายามจะคิดค้นนวัตกรรมหรือ solution ต่างๆเนี่ยเพื่อออกมาตอบโจทย์ให้สามารถอยู่ในบ้านของตัวเอง หรือว่าอยู่ในสิ่งแวดล้อมของตัวเองได้อย่างมีความสุขที่สุดเนาะ
ครับก็สำหรับของ SCG เองนะครับในธุรกิจซีเมนต์และผลิตภัณฑ์ก่อสร้างนะครับจะมีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ยังไงบ้างนะครับเพื่อตอบโจทย์ลูกค้ามากที่สุดเนี่ยยังไงเดี๋ยวไปฟังมุมมองเพิ่มเติมจากพี่นิธิได้เลยครับ
ต้องบอกว่า innovation เนี่ยเราเดินหน้า 2 ส่วนนะครับสองส่วนหลักๆที่เดินหน้าก็คือพัฒนา
ค่ะ
Product ของเราให้ innovation ขึ้นไปเรื่อยๆ
อือฮึ
และพัฒนาเอา innovation เข้ามา integrate product กับ service ให้กลายเป็น solution ให้กับลูกค้า อย่างที่ผมเล่าตัวอย่างให้ฟัง เราก็จะเดิน2 track นี้
ค่ะ
เป็น track หลักนะครับ ก็คือ product ก็จะ ดีขึ้นดีขึ้นในมุมไหนนะครับก็มีหลายมุมนะครับเช่นอันนี้ก็ยกตัวอย่างนะครับว่าเทรนด์ที่ผมกล่าวถึงเนี่ยมัน มาด้วยกัน4เทรนด์ด้วยกันนะครับ เทรนด์เรื่อง Health Hygiene นะครับเทรนด์เรื่อง Energy เทรนด์เรื่อง Smart Living แล้วก็เทรนด์เรื่อง Service Solution ให้มันง่าย ให้มันเรียกว่ารวดเร็วนะครับอันนี้ก็มาเทรนด์พวกนี้สิ่งที่เราพัฒนาไปเนี่ยบางที ตอนนี้เนี่ย เรา ผมเอาตัวกลางก่อนเนี่ยนะครับ Bioionizing Air Purifier ก็มาจากเทรนด์ Health and Hygiene เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเวลาเข้ามาในห้องหนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นปรับอากาศเนี่ยก็จะมีทั้ง เชื้อแบคทีเรียเชื้อโควิดเชื้ออะไรต่างๆเนี่ยรวมถึงเชื้อรานะครับ Ionize นี่สามารถจะจับ พวกนี้เนี่ยเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียเนี่ยฆ่ารวมถึงพวก ที่มันจะติดมาพวกสารต่างๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ทำให้อากาศเนี่ยมันสะอาดขึ้นคือปกติก็จะเป็นแค่เครื่องฟอกอากาศธรรมดาก็คือกรองแต่เนี่ยฆ่าเชื้อด้วย
ค่ะ อา
แล้วก็สามารถลดกลิ่นได้ด้วยต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นของตัวนี้ คือการที่เราทำ ถ้าพวกเราจำได้เราทำห้องปลอดเชื้อ
อืม
ให้กับโรงพยาบาล
ค่ะ
ห้องปลอดเชื้อให้โรงพยาบาลเนี่ยนอกจากมี ความดันบวกลบแล้วเนี่ยยังมีเรื่องไอ้ตัว Ionize นี้เข้ามาฆ่าเชื้อด้วย
อืม
ไอ้ตัว Ionize นี่แหละเราพัฒนาขึ้นมาเอามาใช้ ในบ้านก็ได้เอามาใช้ในร้านอาหารก็ได้เอามาใช้ในโรงแรมก็ได้เอามาใช้ใน
ค่ะ
สถานที่ที่เป็น Public ก็ได้
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้แนวทางเราก็ออกมาแนวนี้ที่เราพัฒนาออกมานะครับอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าทางขวามือเนี่ยนะครับ
อือฮึ
touchless ทั้งหลายต่างๆตอนนี้ เชื่อไหมฮะช่วงโควิดหลังจากช่วงโควิดใหม่ๆไม่นานเนี่ย ไอ้พวก อุปกรณ์ touchless ทั้งหลายเนี่ยขาดตลาด
อืม
รวมถึงเราด้วย
ค่ะ
ขายปุ๊บเดียวหมดเลย
ขายดี
แต่ก่อนเราเคยสั่งขึ้นมาเป็นระดับพันชิ้น ต้องสั่งมาหมื่นชิ้น
อืม
พวกเซ็นเซอร์ทั้งหลายเนี่ยที่เรามาทำ touchless เนี่ย
ค่ะ
เพื่อที่จะให้ทันความต้องการลูกค้า
เป็น10เท่าตัวเลยนะคะ
เป็น10เท่าตัวเลยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นแนวทางที่เราจะเดินหน้าอย่างนี้ต่อเพราะเราเชื่อว่า พวกนี้มันจะอยู่กับเรานะครับถ้าโควิดหายมันก็มีอย่างอื่นอีก มีไข้หวัดนกมีซาร์มีอะไรต่างๆที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้ในอนาคตอีก
Passion for better.
ก็ Service Solution เนี่ยมันมา ได้หลายทางด้วยกันนะครับทางหนึ่งเราก็เรียกว่า เป็น construction solution
ค่ะ
construction solution นี่คือทำไงให้ก่อสร้างได้เร็ว ก่อสร้างได้สะดวก ก่อสร้างแล้วตอบโจทย์ลูกค้าเลย อันนี้เป็นตัวอย่าง construction solution ที่เรา จะโชว์นะครับ
อืม
คือระบบ BIM เนี่ยเอาเข้ามาใช้ คือแต่ก่อนเนี่ย มาทำ solution อะไรเนี่ยเราก็ทำบนกระดาษ ดีไซน์อะไรบนกระดาษเสร็จแล้วมันก็ต้องส่งต่อทำผิดบ้างพลาดบ้างจะเอามาใช้จริงเนี่ยมันก็มีความที่ ไม่สามารถเชื่อมต่อกันได้ในของจริง แต่พอเราเอาระบบ BIM มาใช้เนี่ยทั้งการดีไซน์ทั้งการที่สามารถจะทำ simulation ได้เนี่ยเราจะ simulation ได้ เหมือนของจริงเลยว่าจะใช้เวลาก่อสร้างเท่าไหร่ ถ้าเกิดสมมติผมจะทำแผงโซล่าอันหนึ่งเนี่ย simulation ได้หมดเลยนะครับว่าพระอาทิตย์ตอนขึ้นเนี่ยจะรับแสงเอียงขนาดนี้เนี่ยผลิตพลังงานเท่าไหร่
อืม
ถ้าพระอาทิตย์ขึ้นมาอีกหน่อยนึง การผลิตพลังงานจะเป็นเท่าไหร่ ขึ้นมาจนกระทั่งเย็นเป็นไง
ค่ะ
สถานที่นี้พระอาทิตย์ขึ้นลงก็ไม่ได้ตะวันตกตะวันออกจริงมันก็จะเฉียงนิดหน่อย ไปอีกที่หนึ่งก็จะเฉียงอีก เราก็สามารถที่จะ simulation ได้เหมือนจริงเลยทุกสถานที่
อืมค่ะ
ในโลกนี้หรือในประเทศไทยทำได้หมด
อือฮึ
อย่างเงี้ยมันก็จะได้อะไรที่มัน accurate การเชื่อมต่อทั้งหมดรวมถึงการก่อสร้างที่จะเชื่อมต่อจากคนที่ดีไซน์เนี่ยไปถึงผู้รับเหมาก่อสร้างเนี่ยและทำให้ owner เจ้าของโครงการเนี่ยเห็นภาพชัดหมดเลยว่า ไอ้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นกับตึกของเขาหรือบ้านของเขา
ค่ะ
แทนที่จะต้องรอให้สร้างเสร็จแล้วบอกว่าเอ๊ะมันใช่หรือเปล่า อันนี้จะเห็นหมดในอดีตคนก็คิดว่า SCG Cement Building Material เนี่ยเน้นที่ B2B
อืม
ขายก็ ขายผ่าน dealer
ค่ะ
การ ไปก็เจอกับผู้รับเหมาเจอเจ้าของโครงการเจออะไรต่างๆห่างไกลจากผู้บริโภคแต่จริงๆมาตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ เราเนี่ยไป B2C เยอะมาก
อืม
นะครับไป B2C เยอะมาก Service Solution นี้ไปถึงเจ้าของบ้านด้วย
ค่ะ
การขายนี้เรามี Omni Channel Omni Channel ก็คือ 1 เรามีช่องทางที่เป็น Retail ของเราที่เรียกว่า Franchise SCG Home Franchise Retail ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ไปร่วมมือกับ
อืม
dealer เรานี่แหละ ทำร้านปรับปรุงใหม่หน้าตาใหม่ ให้มันทันสมัยนะครับ รวมทั้ง digital physical เข้าด้วยกัน สามารถที่จะเชื่อมต่อ ประสบการณ์ของลูกค้าเนี่ยต่อเนื่องกันเพื่อให้ลูกค้าสะดวกสบายเลือกสินค้าง่าย ให้คำแนะนำได้รวมถึง call contact center ด้วยนะครับ ซึ่งการทำก่อสร้างเนี่ยมันไม่เหมือนอย่างอื่นคือมันไม่เหมือนซื้ออย่างเงี้ย ซื้ออย่างเงี้ยผมไม่ต้องมีความรู้มาก ผมก็ปุ๊บซื้อมาเลย แต่โอ้โห มาซื้อของทำบ้านนี่ซื้อออกมาแล้วมันจะประกอบเป็นบ้านหรือเปล่า
ค่ะ
นะฮะอันนี้มันเหมาะจริงหรือยังหรือยังมีของที่ดีกว่านี้ต้องตั้งแต่ให้ความรู้ตั้งแต่
อืม อืม
สอบถามอธิบายตั้งแต่อะไรต่างๆเนี่ยตั้งแต่ไปดูของจริง เพราะบางทีเราบอกว่า โทรศัพท์มันก็โทรศัพท์เหมือนกัน ถ้ารุ่นนี้มันก็ทำหน้าที่อย่างนี้เหมือนกัน แต่ของเนี่ยเวลาไปทำจริงๆเนี่ยต้องไปดูลายกระเบื้อง เป็นไงชอบไม่ชอบ มันเข้ากับบ้านไหมหลังคาเป็นไงต้องไปจับดู เพราะฉะนั้นการเชื่อมต่อที่เป็น Omni Channel ระหว่างที่เป็นดิจิทัลกับ physical เนี่ยมีความสำคัญมาก
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราทำ SCG Home Active Omni Channel หรือเราเรียกว่า SCG Home Online ซึ่งเชื่อมต่อ SCG Home Online และ แฟรนไชส์ที่เป็นร้านที่เราทำกับ dealer เนี่ยที่เป็น retail เข้าด้วยกันเนี่ยมีความสำคัญ สามารถให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะ เรียกว่า หาความรู้ หาดีไซน์ หา Product หาช่างติดตั้ง หาช่างซ่อม
ค่ะ
รวมถึงการรับประกันอะไรต่างๆได้ง่ายดายยิ่งขึ้นและเราคิดว่า
อือฮึอือฮึ
Product ใหม่ๆเนี่ยที่เราออกมาเนี่ย อันไหนที่เป็น SD เราจะติดว่า SCG Green Choice
อืมสีเขียวๆแบบนี้เลย
ฮะสโลแกนก็คือคุณเลือกเพื่อโลกได้ เราไม่ได้บังคับให้ใช้นะ Green Choice เนี่ย เป็น consumer decision เป็นการตัดสินใจของคุณว่า คุณจะใช้แบบ green หรือคุณจะใช้แบบปกติ
อือฮึ
ถ้าใช้แบบปกติก็ไม่ว่าอะไร ถ้าอยากใช้แบบ green เรามี SCG Green Choice ให้เลือก
ค่ะ
และเราพบว่า คนรุ่นใหม่ๆ เลือก green มากขึ้น
อืม
เรื่อยๆ
อือฮึ
แต่ในต่างประเทศเนี่ยหลายที่เนี่ยต้องบอกว่าเขาเลือก green เรียกว่าอันดับหนึ่ง นะฮะไม่ว่าจะไปยุโรป ไม่ว่าจะเป็น West Coast ของ US ญี่ปุ่นอะไรทั้งหลายเนี่ย เขาเป็น mindset ที่เป็น green mindset เพราะฉะนั้นเนี่ย บ้านเราเนี่ยก็เริ่ม adopt green mindset มากขึ้นเรื่อยๆ พวกเราจะรู้สึกว่าคนจะเรียกว่าเน้นเรื่องการรักโลกในเรื่องการ
อืม
recycle ในเรื่องการประหยัดพลังงานอะไรต่างๆ มากขึ้น เพราะตอนนี้เราเจอหลายเหตุการณ์ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นขยะล้นโลก ไม่ว่าจะเป็น ภาวะเขาเรียกว่า climate crisis
อืม
นะฮะภาวะโลกร้อนที่เป็นขั้นวิกฤตนะครับ ซึ่งตอนนี้จะเห็นพายุอะไรต่างๆทอร์นาโดอะไรมากันเต็มไปหมดนะอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราคิดว่าเป็นแนวทางสำคัญในการเดินหน้าของเรา
ค่ะ
จะเรียกว่า SD ก็ได้ จะเรียกว่า ESG ก็ได้ หรือจะเรียกว่า Core Value ของ SCG ก็ได้
และทั้งหมดก็คือกลยุทธ์ของธุรกิจซีเมนต์ผลิตภัณฑ์ก่อสร้างในปีนี้นะคะ ซึ่งเราก็พยายามจะเน้นในกลยุทธ์ 3 ด้านนะคะ ด้านแรกก็คือด้านของการพัฒนานวัตกรรม แล้วก็ Service Solution ให้สามารถตอบโจทย์ตอบความต้องการใหม่ๆของลูกค้าได้นะคะ
ครับ
อย่างเช่นการที่เรามีนวัตกรรมใหม่ๆ มาตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตแบบวิถี New Normal นะคะ หรือว่าการนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อให้ชีวิตของทุกคนเนี่ยมีความเป็นอยู่อย่าง Smart Living กันมากขึ้นนะคะ ในอีกมุมนึงเรื่องของ Service Solution เองก็เหมือนกันค่ะ ก็มีการนำเทคโนโลยี BIM มาใช้เพื่อให้สามารถเห็นแบบเห็นดีไซน์การก่อสร้างได้อย่างชัดเจน เพื่อช่วยสร้างความมั่นใจในการก่อสร้าง ได้มีความปลอดภัยรวมถึงสามารถลดขยะที่อาจจะเกิดจากการก่อสร้างได้ แล้วอีกกลยุทธ์หนึ่งนะคะก็คือเกี่ยวกับด้านของ Digital Transformation นะคะ ซึ่งก็เป็นการนำเทคโนโลยีเนี่ยมา enable ให้สามารถทำธุรกิจได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ตอบโจทย์ของลูกค้าได้มากขึ้นค่ะ
และกลยุทธ์ที่3นะครับก็คือการทำธุรกิจที่เติบโตไปพร้อมกับสังคมและก็โลกที่ยั่งยืนนะครับก็เป็นสิ่งที่ SCG ทำมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยาวนานอยู่แล้วนะครับผมอย่างยกตัวอย่างในเรื่องของการที่เราใส่ใจการทำ product ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมภายใต้แบรนด์ SCG Green Choice นะครับซึ่งทุกๆคนเนี่ยก็สามารถเลือกใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ได้นอกจากว่าทำให้บ้านเนี่ยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ยก็ยังทำให้โลกของเราเนี่ยมีความยั่งยืนอีกด้วยนะครับผม
ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราพยายามจะปรับตัวเปลี่ยนแปลงนะคะ เพื่อสามารถตอบโจทย์ความต้องการของหลายๆคนได้นะคะ ให้การอยู่อาศัยในบ้านในที่อยู่ของแต่ละคนเนี่ยมีความสุขที่สุด แล้วก็สามารถ enjoy กับชีวิตได้อย่างเต็มที่เนาะ
ใช่ก็หวังว่า EP นี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กับรายการ Passion for Better Podcast ด้วยนะครับถ้ามีคำแนะนำหรือว่าอยากจะเพิ่มเติมอย่างไรสามารถแจ้งพวกเรามาได้ผ่านทุกช่องทางของ SCG เลยนะครับผมสำหรับ EP นี้ครับขอบคุณมากครับ
Passion for better.